ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะซัฟไฟร์นรีรัตน์นาคน้อยนะคะ ภายใต้สายงานของท่านซุปเปอร์ปิยพรรุ่งเรืองนะคะ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำหน้าเชฟ V shape นะคะ ด้วยถุงไทซัมมิตเรานะคะว่าจะช่วยให้หน้าของเราเนี่ย V shape ได้อย่างไรนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ นี่นะคะนี่คือถุงไทที่เราใช้นะคะค่ะ วิธีทำก็คือนี่ค่ะอย่างนี้เลย ก็ครอบอย่างนี้เนาะครอบแบบนี้ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้อยู่ลักษณะอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วก็มันจะมีหางตรงนี้เนาะมีหางตรงนี้ก็พันหน้า V shape ได้เลยค่ะ เนี่ย V shape แล้วก็ผูกค่ะ ผูกเนาะ ผูก V shape เห็นไหมคะ แค่นี้หน้าของเราก็จะ V shape ไอ้ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ เราก็สามารถ ทำหน้า V shape ด้วยถุงไทซัมมิตของเรานะคะ ลองเอาไปใช้ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ